สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเวลาดีๆแบบนี้ 17 นาฬิกานะครับ 5 โมงเย็นทุกวันเสาร์นะครับอยู่ในช่วงถามตอบกับนักโภชนาการวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของอันตรายของโรคอ้วนแล้วก็โรคไขมันในเลือดสูงนะครับเราจะมารู้จักกับ HDL LDL แล้วก็วิธีการลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมดัชนีมวลกายหรือ BMI นั่นเองนะครับว่า คืออะไรกันแน่นะครับแล้วก็ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายของโรคอ้วนแล้วก็โรคไขมันในเลือดสูงนะครับอยู่กับผมนะครับนายธนาวุฒิเมืองเจริญทรัพย์ครับ นักโภชนาการที่ปรึกษาด้านโภชนาการของผลิตภัณฑ์ไดเฮิร์บครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมจากที่ผมขึ้นรูปนะครับไว้อะไรนะครับตลกชื่อดังนะครับ นาคอมนะครับผมได้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ไป เมื่อ ที่ผ่านมานะครับผมเว็บไซต์ไทยโพสต์ครับได้ถอดบทเรียนเกี่ยวกับกรณีของนาคอมที่ได้เสียชีวิตไว้น่าสนใจเลยนะครับผมการเสี่ยงและการเสียชีวิตนะครับผมขออนุญาตอ่านนะครับผมจากข้อมูลนะครับการศึกษานะครับพบว่านะครับ 80% ของผู้ป่วยโควิด -19 นะครับจะหายเองนะครับ โดยภูมิ ป้องกันและกำจัดเชื้อออกไปได้เองนะครับอีก 20% นะครับมีอาการหนักครับแล้วก็ ในจำนวนนั้นนะครับคร่าวๆนะครับผมก็จะ อีก 50% อาจมีอาการที่รุนแรงนะครับในกรณีนี้ผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นในประเทศไทยส่วนใหญ่จะมีเป็นผู้สูงอายุครับเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนเลือดแล้วก็ระบบทางเดินหายใจ แต่ผู้ที่มีอายุน้อยนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิด เสียชีวิตได้ก็คือการรักษาไม่ทันท่วงทีหรือว่าในกลุ่มที่มีโรคอ้วนมากๆนะครับจากกรณีนาคอมนะครับแม้จะได้รับการรักษา ทันท่วงทีนะครับตั้งแต่ไม่มีอาการแต่เนื่องจากนาคอมนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุเกิน60ปีนะครับยังมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดัน แล้วก็โรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับซึ่งโรค ประจำตัวนะครับเป็นปัจจัยทำให้การติดเชื้อโควิด -19 นะครับมีความรุนแรงที่มากขึ้น นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับจากการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนันท์นะครับที่ปรึกษากรมการแพทย์และ กรมควบคุมโรคนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าเชื้อโควิด -19 เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะต้องจับตาดูในระยะ แรกก็คือระยะ 7 วันนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นเชื้อโรคจะหายไปได้เองแต่หากผ่านไป 7 วันอาการทรุดหนักลงนะครับก็แสดงว่าร่างกายไม่สามารถรับมือกับเชื้อได้นั่นเองนะครับอีกปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ทำให้ผู้ป่วยโควิด -19 เสียชีวิตก็คืออายุ โรคประจำตัวสถิติของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 นะครับมักพบโรคประจำตัวที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ เช่นนะครับโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในหลอดเลือดรวมไปถึงผู้ป่วยที่มีโรคอ้วนนะครับ อย่างอาการน้าค่อมนั้นนะคะสาเหตุที่ทำให้ทรุดตัวลงมาจากโรคประจำตัวแล้วก็เชื้อโควิดได้ลงปอดส่งผลให้เกิดภาวะไตวายตามมาจากนั้นนะครับทำให้อาการแย่ลงเรื่อยๆนะครับ อวัยวะหลายอย่างเริ่มทำงานไม่ได้นะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวน้าค่อมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงโรคอ้วนกับไวรัส ที่เรียกว่าโควิด -19 นะครับหน้าเว็บไซต์ของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับได้เขียนบทความว่าผู้ป่วยโรคอ้วนมักมีโรคร่วมอยู่แล้วนะครับผลข้างเคียงของโรคอ้วนร่วมด้วยซึ่งมีการติดเชื้อโควิด -19 มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงมากกว่าคนทั่วไปคล้ายคลึงกันกับโรคเบาหวานนอกจากนี้นะครับคนที่มีโรคอ้วนเฉพาะคนที่มีดัชนีมวลกายที่สูงๆนะครับอาจทำให้การติดเชื้อที่ปอดยิ่งมากกว่า คนปกตินะครับถ้าได้รับการรักษาที่ ICU นะครับหรือว่าห้องภาวะวิกฤตนะครับอาจมีปัญหาในเรื่องของการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับการหาเตียงรองรับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวมากๆก็จะลำบากนะครับการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็จะลำบากเช่นเดียวกันนะครับ เรามารู้จักกับอีกหนึ่งตัวก็คือในเรื่องของดัชนีมวลกายหรือว่า Body Mass Index นะครับผม จากหน้าจอที่ผมขึ้นให้ทุกท่านดูนะครับดัชนีมวลกายก็คือดัชนีที่มี เป็นตัววัดความสมดุลของน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมและก็ส่วนสูงที่เป็น เซนติเมตรนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของความสมดุลของรูปร่างนั่นเองนะครับจากสูตรที่ให้มานะครับผมก็คือในเรื่องของน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองก็คือเมตรยกกำลังสองคืออะไรถ้าใครที่สูง170ก็คือ 1.7 นั่นเองคูณกัน2ครั้งแล้วนำมาหารน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับก็จะได้ค่า BMI ออกมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการแปลผลของค่า BMI กันนะครับว่า BMI บ่งบอกอะไรในตัวคุณนะครับ เนี่ย จากรูปนะครับจะเห็นได้ว่านะครับผู้ที่มี BMI น้อยกว่า 18 นะครับคือผู้ที่มีน้ำหนักตัวต่ำกว่าปกตินะครับแล้วก็ผู้ที่มี BMI นะครับอยู่ที่ 18.5 ถึง 22.9 นะครับคือคนที่สมส่วนนะครับแล้วก็คนที่มี BMI 23 ถึง 24.9 นะครับคือ ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินนั่นเองนะครับแต่ผู้ที่มีภาวะโรคอ้วนหรือว่าผู้ที่มีภาวะอ้วนหรือโรคอ้วนนะครับก็คือ น้ำBMI อยู่ที่ 25 ถึง 29.9 นะครับ มากกว่า 30 ขึ้นไปนะครับ BMI ก็คือผู้ที่เป็นอันตรายต่อของโรคอ้วนนั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้จักค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI กันแล้วนะครับผมก็จะให้รู้ สัดส่วนของร่างกายของตัวเองนะครับ แล้วอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญที่จะพูดกันในวันนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปถึงในหัวข้อต่อไปนะครับเดี๋ยว เราจะมาพูดถึงเรื่อง อันตรายที่มากับโรคอ้วนกันดีกว่าครับอันตรายที่มากับโรคอ้วนนะครับถ้าคนไหนที่มีภาวะอ้วนหรือ BMI เกินเยอะๆนะครับก็จะทำให้เกิดโรคที่ชื่อว่าไขมันพอกตับได้ครับเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงมากเกินไปครับทำให้เกิดไขมันพอกอยู่ที่ตับได้ครับแล้วก็โรคต่อไปก็คือโรคภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับครับก็คือถ้าเรามีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะครับไขมันสะสมที่ผนังลำคอนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจขณะนอนได้เช่นเดียวกันครับแล้วอีกโรคที่สำคัญก็คือในเรื่องโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดครับ คนที่เป็นโรคอ้วนมักจะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับโดยตรงเลยนะครับเพราะระดับไขมันคอเลสเตอรอลสะสมในร่างกายที่สูงกว่าปกตินะครับส่งผลทำให้หลอดเลือดหนาขึ้นนะครับ หลอดเลือดตีบนะครับทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆที่สำคัญไม่ได้นั่นเองนะครับ คนที่เป็นผู้หญิงนะครับที่มีภาวะอ้วนก็จะทำให้ประจำเดือนผิดปกติไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งโรคที่สำคัญนะครับถ้าเราเป็นโรคอ้วนนะครับก็จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคเบาหวานได้เช่นเดียวกันนะครับคนที่มีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์นะครับ เสี่ยงอยู่แล้วนะครับที่จะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ความดันนั่นเองนะครับแล้วรวมไปถึงการเป็นโรคกรดไหลย้อนได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าเรามีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะครับเข่าเรานับน้ำหนักไม่ไหวก็จะมีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้เช่นเดียวกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโรคอ้วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมจะตอบคำถามให้ทุกท่านหลังจากที่ จบการไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ต่อไปเราจะมารู้จักอีกหนึ่งโรคนะครับก็คือในเรื่องของโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับหรือว่าโรคไขมันในเลือดสูงนั่นเองนะครับโรคไขมันในเลือดสูงก็คือค่าไขมันที่อยู่ในเลือดมีค่าที่สูงกว่าคนปกตินะครับผม มีโอกาสที่จะทำให้เสี่ยงโรคอื่นๆตามมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหลอดเลือดเรามีขนาดเท่านี้นะครับแต่ถ้ามีไขมันอุดตันไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดการตีบลงนั่นเองนะครับถ้าตีบลงไปเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเช่นหลอดเลือดสมองหรือว่าหลอดเลือดหัวใจนะครับก็จะเกิดในเรื่องของถ้าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอก็เกิด โอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอโอกาสที่จะเสี่ยงทำให้ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายได้เช่นเดียวกันนะครับ อาการของผู้ป่วยที่มีไขมันสูงก็มักจะไม่ค่อยแสดงอาการครับ ถ้าจะแสดงอาการก็จะเป็นมากๆแล้วเช่นอาการเบื้องต้นก็จะมีการปวดท้ายทอยมึนงงใจสั่นแน่นหน้าอกเหนื่อยง่ายนะครับแต่อาการสำคัญนะครับถ้าไขมันอุดตันในเส้นเลือดสูงๆนะครับก็จะ ทำให้เกิด เส้นเลือดสมองตีบได้เช่นเดียวกันนะครับอาการเส้นเลือดสมองตีบเบื้องต้นก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้ายทอยนะครับแขนขาอ่อนแรงลิ้นแข็งพูดไม่ชัดนะครับอาการเหล่านี้นะครับควรรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อได้รับการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตต่อไปครับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะครับผู้ป่วยโรคไขมันในเลือดสูงนะครับ ก็จะต้องตรวจจากห้องปฏิบัติการนะครับแล้วก็จะได้รู้ผลนะครับในเรื่องของไขมันในเส้นไขมันในหลอดเลือดนะครับว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะครับตัวแรกที่ผมจะให้ทุกคนรู้จักกันนะครับก็คือในเรื่องของคอเลสเตอรอลรวมครับคอเลสเตอรอลรวมหลังจากที่เราเจาะเลือดดูแล้วนะครับคอเลสเตอรอลรวมตัวนี้นะครับไม่ควรเกิน200มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับหรือว่าต้องน้อยกว่า200มิลลิกรัมนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของคอเลสเตอรอลตัวชนิดไม่ดีก็คือ LDL ครับ LDL ค่านี้นะครับควรน้อยกว่า130มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ ตัวต่อไปนะครับคอเลสเตอรอลแต่เป็นคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีนะครับต้องมีค่ามากกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับสำหรับผู้หญิงแต่ถ้าผู้ชายก็ควรที่จะมี HDL คอเลสเตอรอลตัวนี้นะครับมากกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับแล้วไขมันอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้จักกันก็คือในเรื่องของไตรกลีเซอไรด์ครับไตรกลีเซอไรด์นะครับควรน้อยกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ จากการที่เราต้องตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเช็คไขมันในเส้นเลือดของเราได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคที่มากับไขมันในเส้นเลือดได้นั่นเองนะครับ โอกาสแล้วก็ปัจจัยที่เสี่ยงทำให้เกิดโรคไขมันในเส้นเลือดนะครับหรือว่าไขมันในหลอดเลือดสูงนั่นเองก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีไขมัน อิ่มตัวมากเกินไปนะครับแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของไขมัน สูงเกิดจากน้ำหนักตัวนะครับออกกำลังกายไม่เพียงพอนะครับมี พันธุกรรมที่มีครอบครัวเป็นโรคไขมันแล้วก็หลอดเลือดนะครับแล้วก็รวมไปถึงโรคหัวใจนะครับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่สูบบุหรี่จัดๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับโรค แรกที่เราแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันก็คือในเรื่องของโรคอ้วนนะครับ ดูจากดัชนีมวลกายได้นะครับแล้วก็โรคไขมันในหลอดเลือดนะครับ ถ้าเรา รู้ตัวแล้วเราป้องกันนะครับไม่ให้เกิดโรคอื่นๆแทรกซ้อนตามมานะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากทุกคนนะครับที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการบริโภคอาหารนะครับ ลดพุงลดโรคนะครับในเคล็ดลับที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็คือในเรื่องของจานสุขภาพนั่นเองนะครับจานสุขภาพที่เรียกว่านะครับจานสุขภาพ211นะครับสสส.ได้ให้คำนิยามของ211ว่าคืออาจารย์อาหารสุขภาพธรรมดา9นิ้วครับแต่เราแบ่งเป็น3ส่วนนะก็คือส่วนแรก ก็คือครึ่งหนึ่งของจานนะครับหรือว่าเรารวมเป็น2ส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วน 25% นะครับเป็นส่วนของข้าวแป้งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทานในจานสุขภาพก็คือในเรื่องของเนื้อสัตว์นะครับผมเรามารู้จักกับอาหารจานสุขภาพ211กันดีกว่านะครับ ส่วนแรกนะครับ 50% ของจานนะครับเป็นส่วนของผักนั่นเองนะครับซึ่งผักก็รับประทานให้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวผักใบขาวแล้วก็ ผักสีต่างๆนะครับสีส้มสีเหลืองนะครับเพื่อให้เราได้ผักที่เพียงพอนะครับครึ่งหนึ่งของจานก็คือ 50% นั่นเองนะครับ ในส่วนที่2ก็คือส่วน 25% นะครับส่วน 25% เราจะให้ทานในส่วนของที่เป็นข้าวแป้งนะครับควรเลือกทานข้าวแป้งที่มีการขัดสีน้อยนะครับสามารถทานเป็นข้าวหรือเป็นประเภทเส้นได้นะครับในส่วนนี้นะครับ 25% ของจานนะครับไม่ควรเกิน2ทัพพีครับ 1-2 ทัพพีนะครับหรือว่าถ้าเป็นขนมปังก็ไม่ควรเกิน2แผ่นครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ เส้นก็ไม่ควรเกิน110กรัมนั่นเองนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับที่ในจานอาหารจานสุขภาพก็คือในส่วนของที่เป็นเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์หรือว่าส่วนที่เป็นโปรตีนนะครับเราควรเลือกโปรตีนคุณภาพที่มีไขมันติดต่ำนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาอกไก่ไข่นะครับรวมไปถึงหมูเนื้อแดงนะครับผมในการทานเนื้อสัตว์นะครับ วิธีการแนะนำผมจะแนะนำให้ทุกคนทานในส่วนของที่เป็นฝ่ามือนั่นเองนะครับฝ่ามือที่ไม่นับรวมนิ้วนะครับแล้วความหนาของเนื้อสัตว์ก็คือในส่วนของ1นิ้วนั่นเองนะครับผมก็คือทานฝ่ามือเท่านี้นะครับในส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับจานอาหารสุขภาพนะครับสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของผลไม้ที่ไม่หวานได้อีก1ส่วนนะครับ1ส่วนมีแค่ไหนนะครับก็คือฝรั่งครึ่งลูกครับแก้วมังกรครึ่งลูกครับรวมไปถึงแตงโม 4-5 ชิ้นคำครับผลไม้ที่เป็นลูกเล็ก 6-8 ลูกนะครับผมก็จะสามารถทำให้ทุกคนได้รับอาหารสุขภาพจานสุขภาพเคล็ดลับง่ายๆนั่นเองนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับการทำอาหารโดยการทอดหรือว่าการใช้น้ำมันที่เยอะเกินไปถ้าเราใช้น้ำมันก็ควรเลือกใช้น้ำมันให้ถูกต้องนะครับก็คือเช่นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของอาหารจานสุขภาพถ้ามันออกมาในมื้อของอาหารแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือ เนี่ยนะครับก็คือในจานอาหารสุขภาพที่เป็นอาหารจริงนั่นเองนะครับก็คือครึ่งนึงนะครับควรเป็นผักนะครับหรือว่า2ส่วนนะครับส่วนของเนื้อสัตว์อีก 25% ส่วนของข้าวแป้งนะครับไม่ควรเกิน 1-2 ทัพพีนั่นเองนะครับสามารถเป็นแป้งหรือว่าเป็นขนมปังได้หรือว่าเป็นประเภทของเส้นได้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะนำมาฝากทุกคนก็ในเรื่องของการเลือกนะครับรสหวานมันเค็มจากการใช้เครื่องปรุงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่เป็น เคล็ดลับสุขภาพที่สสส.ให้ไว้ก็คือในเรื่องของ661ครับ6ตัวแรกก็คือในเรื่องของ6ในเรื่องของน้ำตาลนะครับน้ำตาล6ช้อนชานะครับ6ตัวนี้ก็คือ30กรัมนั่นเองนะครับถ้าคนไหนที่ เลือกซื้อนมนะครับ อันนี้ผมมีตัวอย่างใกล้มือก็คือเราจะมีปริมาณน้ำตาลบอกนะครับ ในตัวนี้นะครับก็คือเป็นนมไขมัน 0% ก็จะมีน้ำตาลอยู่ที่ 8 กรัม ก็แสดงว่านมกล่องนี้นะครับมีน้ำตาลประมาณ1ช้อน1ช้อน1ช้อนชา ก็คือสามารถทานได้นะครับ วันหนึ่งไม่ควรทานเครื่องดื่มที่มีมากกว่า 30 กรัม หรือว่า 6 ช้อนชานั่นเองนะครับ ในส่วนของไขมันนะครับ ก็ไม่ควรนำไขมันมาปรุงอาหารเกิน 6 ช้อนชานะครับ ก็ฉะนั้นแล้วทุกคนก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปรุงประกอบอาหารที่มีไขมันสูงนั่นเองนะครับ ในการทอดที่ต้องใช้น้ำมันมากๆ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็ในเรื่องของส่วนที่เป็นส่วนของเกลือครับ เกลือไม่ควรทานเกลือเกิน 1 ช้อนชา หรือว่าโซเดียมไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมนะครับ เกลือ 1 ช้อนชาจะมีโซเดียมที่ครบอยู่แล้วก็คือ 2,000 มิลลิกรัม วันหนึ่งเราไม่ควรทานเกลือเกิน 1 ช้อนชา เป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการใช้เกลือทำอาหารนะครับ โซเดียมดูได้จากไหนข้างขนมข้างกล่องขนมนะครับ จะมีปริมาณโซเดียมบอกนะครับ วันหนึ่งไม่ควรทานเกลือเกิน 2,000 มิลลิกรัมนะครับของโซเดียมนั่นเองนะครับ ถ้าเราทานได้แบบนี้นะครับ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีก็คือลดหวานมันเค็มนั่นเองนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้สาระดีๆ และก็ความรู้ไปในวันนี้นะครับผม ถ้าทุกคนชอบนะครับในคลิปนี้ก็ฝากแชร์คลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดไลค์ที่เพจของเราด้วยนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ทุกคนก็จะมีสุขภาพที่ดีต่อไปนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ทิ้งไว้เท่านี้นะครับ แต่ถ้าใครมีคำถามไว้เพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะคอยมาตอบแล้วก็หรือว่าแอดที่ @ นะครับ DiherbThailand ได้นะครับ แอดไลน์มาคุยกันที่ไลน์ได้นะครับ ผมจะคอยตอบคำถามของทุกคนอยู่ที่ไลน์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เท่านี้ขอบคุณครับ